สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการถอดบทเรียนหลังการปฏิบัติ เอ เอ อาร์ ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ผ่านรูปแบบออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันเรื่องการพัฒนามารยาทไทย ด้วยกระบวนการสอนรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน Peer Assisted Learning โดยกลุ่มสังคมพัฒนาของเรานะคะ พี แอล ซี Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่มสังคมพัฒนา มีสมาชิกจำนวน สี่ ท่านนะคะ หนึ่ง นางสาวกิติยาพรพดุงพรค่ะ ประธานกลุ่มนะคะ สอง นายอภิสิทธิ์สมฤทธิ์นะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ สาม นางนิภาวรรณคำหอมกุลค่ะ สมาชิกกลุ่มค่ะ และสี่นะคะ นางสาวธิดารัตน์ยะแก้วนะคะ เป็นเลขากลุ่มค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาแนะนำ เอ็กซ์เพิร์ท ประจำกลุ่มสังคมพัฒนาของเรานะคะ ได้แก่นางสาวประคองสุริวิโยนะคะ ตำแหน่งนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการนะคะ สังกัดวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ และท่านที่สองที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ นางวรัญญาแสงน้ำนะคะ ครูชำนาญการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธของเราค่ะ เป็นพี่เลี้ยงนะคะ หรือ mentor ประจำกลุ่มสังคมพัฒนาค่ะ ที่มาและความสำคัญหรือปัญหาของกลุ่มที่นำมาทำ PLC นะคะ มาจากหลายปัญหานะคะมากมายเลยนะคะ เช่น เด็กก้าวร้าว เด็กติดมือถือ ไม่ตั้งใจเรียน เก็บตัวนะคะ แล้วก็ติดเกม ความสัมพันธ์ เอ่อ ความสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ ความสับสนในตัวเอง แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ความเหงา ความเบื่อ ความไม่รู้นะคะ ความเห็นแก่ตัว ความกลัวนะคะ เอ่อ ความอยากรู้อยากลองอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งคุณครูทั้งสี่คนของเราเนี่ยนะคะ ก็ได้นำปัญหานี้มา สร้าง สำหรับบท ที่จะศึกษาวิจัยกันสี่ด้านนะคะ ได้แก่ หนึ่ง นักเรียนมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบวัฒนธรรมต่างชาติ สอง นักเรียนขาดระเบียบวินัยและความรับผิดชอบ สาม นักเรียนขาดทักษะในการไหว้ การกราบ การแสดงความเคารพ และขาดมารยาทในการสื่อสารค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนไม่นำวิชาที่เรียนมามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ วัตถุประสงค์ในการพัฒนาหรือแก้ปัญหาของกลุ่มนะคะ มีข้อหนึ่งนะคะ เพื่อตอบสนองพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลค่ะ สอง เพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมลอกเลียนแบบวัฒนธรรมต่างชาติ สาม เพื่อพัฒนาทักษะในด้านการไหว้ การกราบ การแสดงความเคารพ และขาดมารยาทในการสื่อสาร ข้อสุดท้ายค่ะ เพื่อพัฒนามารยาทไทยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
การจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน การจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน Peer Assisted Learning เป็นการเรียนรู้โดยให้นักเรียนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แทนที่ครูจะเป็นผู้สอนโดยตรง เป็นการสอนตัวต่อตัวที่เพื่อนอาจช่วยเหลือแนะนำเพื่อนโดยตรง หรืออาจจะมีการใช้สื่อเข้ามาเป็นการประกอบ เช่น แบบฝึก หนังสือเรียนเล่มเล็ก บทเรียนสำเร็จรูป หรือคอมพิวเตอร์ช่วยสอน และการเรียนการสอนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน มีลักษณะเป็นการเรียนรู้ระหว่างกัน โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยครูคอยเป็นโค้ชหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียนโดยตลอด ทฤษฎีเพื่อนช่วยเพื่อนมีองค์ประกอบหลักสี่ประการดังนี้ หนึ่ง เป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการสูงสุด สอง การสอนโดยเพื่อนร่วมชั้น Class-wide Tutoring เป็นการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนทั้งสองคนจับคู่กันมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน สาม การสอนโดยการจับคู่ One to one tutoring เป็นการสอนที่ให้ผู้เรียนที่มีความสามารถทางการเรียนที่สูงกว่า จับคู่กับผู้เรียนที่มีความสามารถทางการเรียนที่ต่ำกว่า สี่ การเรียนการสอนโดยบุคคลทางบ้าน Home Based Tutoring เป็นการสอนที่ให้บุคคลที่บ้านของผู้เรียน มีส่วนร่วมในการเรียนการสอน ให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาความรู้ความสามารถแก่บุตรหลาน วิธีการดำเนินการ มีการตั้งชื่อกลุ่ม ค้นหาปัญหาของกลุ่ม เลือกรูปแบบกระบวนการและนวัตกรรม และนำไปสู่ผู้เรียน มีการฝึกปฏิบัติ มีการประเมินผล มีการทดสอบและประเมินผลอย่างเป็นทางการ สามารถทำให้ผู้เรียนมีพัฒนาการในเรื่องของมารยาทที่ดีขึ้น กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการจัดทำในครั้งนี้ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม จำนวน สามสิบเอ็ด คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง จำนวน สามสิบห้า คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสาม จำนวน ยี่สิบเก้า คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง จำนวน สามสิบเอ็ด คน เครื่องมือที่ใช้ เป็นแผนการจัดการเรียนรู้รูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน การวิเคราะห์ข้อมูล แบบประเมินหลังจากที่ได้จัดประสบการณ์ให้กับผู้เรียน เกณฑ์การประเมิน การสังเกต การสาธิต แล้วก็ทดสอบวัดความรู้ความสามารถของผู้เรียน Buddy Teacher คู่ Buddy Teacher แบ่งออกเป็นสองคู่ คู่แรกคุณครูกิติยาภรณ์และคุณครูธิดารัตน์ ระดับชั้น ป สี่ทับสาม และ ป หกทับสาม คู่ ที่สอง คุณครูนิพาวรรณและคุณครูอภิสิทธิ์ ระดับชั้น ป ห้าทับหนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ตัวอย่างใบงานและผลงานนักเรียนในระดับชั้นต่างๆ ฝึกการไหว้ในระดับชั้นอนุบาล การจัดทำโครงงาน การสวดมนต์หน้าเสาธง ผลงานในห้องเรียน
ค่ะและหัวข้อต่อมานะคะเป็นประเด็นการสะท้อนผลการสอนฝึกปฏิบัติและกิจกรรมค่ะก็จะมีประเด็นด้านผู้เรียนประเด็นด้านกิจกรรมประเด็นด้านครูและประเด็นด้านสื่อการสอนและประเด็นด้านบรรยากาศการสอนค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้ประเด็นเหล่านี้นะคะในภาพรวมเนี่ยนักเรียนจะมีพัฒนาการด้านมารยาทในด้านต่างๆรวมถึงระเบียบวินัยเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ ประเด็นแรกนะคะประเด็นด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้นค่ะรูปแบบการสอนแบบเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนและสามารถปฏิบัติได้นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ตามขั้นตอนและถูกต้องและนักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกับครูผู้สอนและเพื่อนร่วมชั้นเรียนค่ะ ประเด็นด้านกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมขั้นนำโดยใช้เกม เพลงในการเข้าสู่บทเรียนเพื่อให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้น สอง กิจกรรมขั้นสอนใช้ทฤษฎีการเรียนรู้แบบกลุ่มการทำงานร่วมกันส่งผลให้ผู้เรียนสนใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นและเกิดการระดมความคิดการวิเคราะห์ร่วมกันรวมถึงการสร้างความสามัคคี สาม กิจกรรมขั้นสรุปใช้วิธีการถามตอบในการสรุปเนื้อหาในบทเรียนทำให้ผู้สอนกับผู้เรียนและผู้เรียนกับผู้เรียนได้มีโอกาสและแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นด้านครูผู้สอนนะคะ ครูผู้สอนเนี่ยต้องมีแรงเสริมนักเรียนค่ะ ครูผู้สอนต้องมีวิธีการควบคุมชั้นเรียนได้อย่างเหมาะสมนะคะ และครูผู้สอนเนี่ยต้องมีความเข้าใจเด็ก เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเด็กด้วยค่ะ และครูผู้สอนเนี่ยต้องมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีอารมณ์ขันช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยอยากเรียนรู้มากขึ้นค่ะ และสุดท้ายครูผู้สอนเนี่ยต้องมีการกำหนดเวลาได้เหมาะสมกับกิจกรรมการสอนและเนื้อหาในบทเรียนนั้นๆค่ะ ค่ะและสำหรับประเด็นด้านสื่อการสอน สื่อการสอนมีสีสันที่สวยงามช่วยดึงดูดความสนใจของผู้เรียน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ สื่อการสอนเนี่ยมีความหลากหลาย และสื่อการสอนเนี่ยต้องมีเนื้อหาที่ควบคุมและเหมาะสมกับผู้เรียนค่ะ สำหรับประเด็นด้านบรรยากาศการสอน ครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็นและกล้าแสดงออก มีบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นกันเอง มีกิจกรรมในการกระตุ้นผู้เรียน และมีข้อตกลงร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียน ค่ะสำหรับหัวข้อต่อมานะคะ จุดแข็งจุดอ่อนของการสอน และสำหรับจุดแข็งนะคะ นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติและแสดงออก การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสอนจากนามธรรมสู่รูปธรรม นักเรียนสามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนได้ในเชิงประจักษ์ค่ะ และสำหรับจุดอ่อนนะคะ จุดอ่อนนักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการทำงาน นักเรียนขาดการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ ผลการประเมินจากการจัดประสบการณ์ จากการสังเกต พบว่านักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมมารยาทไทยมาปรับใช้ได้ดีมากขึ้นค่ะ จากการสาธิตนะคะ พบว่านักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมมารยาทไทยเนี่ยมาปรับใช้อย่างถูกต้อง อ่อนน้อม เหมาะสมค่ะ และจากการประเมินนะคะ พบว่านักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมเนี่ยมาพัฒนาความคิดและทักษะมารยาทไทยได้สูงขึ้นค่ะ สำหรับหัวข้อแนวทางการปรับปรุงนะคะ ควรพัฒนานักเรียนที่ด้อยในด้านมารยาท ทั้งในเรื่องของพฤติกรรมการพูด และการแสดงออก รวมถึงระเบียบวินัย ตลอดจนการลอกเลียนแบบวัฒนธรรมต่างชาติค่ะ เพื่อให้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สอดคล้องกับอัตลักษณ์คือโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม และเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือนักเรียนดีมีคุณธรรมค่ะ ค่ะสำหรับสรุปชั่วโมง PLC นะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็คือครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สิบสอง ซึ่งสมาชิกเนี่ยร่วมกันค้นหาปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ หาเทคนิคการสอนและทฤษฎีการศึกษามาสร้างเครื่องมือในการแก้ปัญหาของนักเรียน และดำเนินการตามวงรอบทั้งหมด สอง วงรอบค่ะ ต่อไปเป็นภาคเรียนที่สองนะคะ จะมีทั้งหมด สิบเก้า ชั่วโมงค่ะ ซึ่งก็จะเป็นครั้งที่ สิบสาม ถึงครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งดำเนินการต่ออีก สอง วงรอบค่ะ และดำเนินการสรุปผลการร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพรวม หนึ่ง ปีการศึกษานะคะ ก็จะเป็น สี่ วงรอบค่ะ
ครับ จากภาพก็จะเป็นการประชุมเสวนาในแต่ละครั้งนะครับ นะทั้งการประชุมพร้อมกับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเยี่ยมชั้นเรียนของ Buddy Teacher นะครับ ก็จะเป็นการจับคู่ระหว่าง คุณครูกิติยพรพดุงพร นะครับ แล้วก็ คู่กับคุณครูธิดารัตน์ยาแก้ว ส่วน คุณครูนิภาวรรณคำหอมกูล ก็จะเป็น Buddy Teacher กับ ผมนะครับ นายอภิสิทธิ์สมฤทธิ์ครับ นะครับ ในกิจกรรมอบรมมารยาทไทยเราก็ได้มีคณะวิทยากรนะครับ จากวัฒนธรรมจังหวัดนะครับได้เข้ามาสอน นะครับ ในเรื่องของมารยาทไทย นะครับ ในแต่ละระดับชั้นครับผม และสุดท้ายนี้นะครับ กลุ่ม PLC ของหมวด สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ